ครับสวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะวันนี้นะครับวันที่นะครับ6เดือน4นะ พามาชมรถครอบครัวนะฮะสไตล์ออฟโรดเข้ามาใหม่ด้านหน้าผมนี้เลยนะฮะรถเข้าเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่ปรับสภาพเลยนะฮะลูกค้านะสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูคร่าวๆนะว่ารถเข้ามาใหม่นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับคันนี้จะเป็นตัว Pajero Sport นะฮะตัวเครื่องนะครับ3เอ2.5 นะฮะ2.5 GT เกียร์ออโต้นะครับขับ 4 นะครับผมคันนี้นะได้เป็นสีดำด้วยนะฮะสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหารถสายออฟโรดแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้นะครับไฟหน้าแบบโคมไฟแบบใสๆเลยนะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกนะฮะ มีตัวล้างโคมไฟมาให้นะครับ แล้วก็มีสกู๊ปตัวจมูกนะครับมาให้นะครับ นี่ฮะเป็นตัวเครื่องดีเซลสวยๆเลยสไตล์ออฟโรดนะฮะยางโตโย ทีเลสนะฮะแบบนี้เลยนะครับผม นี่ยางจะได้เป็นยางปี 2021 นะฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นของ โคบรานะฮะโคบรานะฮะคันนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ 16 นะฮะนี่ช่วงลงช่วงล่างนะครับ จัดมาให้เรียบร้อยบันไดนะครับ ก็จะเป็นบันไดข้ามแบบสไตล์ออฟโรดเลยนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน 4x4 นะครับ snorkel นะฮะนี่เลยนะครับ เบ้าเปิดจะเป็นสีดำด้านนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ด้านหลังนะรถยังไม่ได้เก็บงานนะฮะลูกค้าพามาดูคร่าวๆนะครับไฟท้ายอะไรเดิมๆนะฮะติดในส่วนตัว ลากจูงมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผม นะเดี๋ยวพามาชมแบบละเอียดคร่าวๆนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ภายในจะได้เป็นสีเบจแบบนี้นะฮะตัวรถโครงสร้าง body โครงสร้างเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะลูกค้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แอร์ราวนะครับแอร์จะเป็นแอร์ด้านข้างนะครับผมนี่นะครับผมก็พามาดูแบบคร่าวๆเนาะไม่ได้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเก็บงานเสร็จผมมาพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับภายในนะครับ ก็ได้เดิมนะรถคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับผมนี่ช่วงพวงมาลัย multifunction paddle shift นะฮะมีกล้องถอยหลังมีเครื่องเสียงนะฮะเกียร์ออโต้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ก็ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังคู่หน้านะครับ ไฟฟ้า นะครับ นี่นะครับ ติดในส่วนตัว Boost Speed นะครับมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ แอร์ต่างๆ ครบเลยนะฮะก็ขอฝากด้วยละกันสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่ากำลังมองหานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับนะสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บงานเดี๋ยวผมมารีวิวแบบละเอียดอีกทีนะครับ ขอฝากด้วย Mitsubishi Pajero Sport นะฮะคันนี้น่าสนใจมากนะครับนะน่าสนใจมากคือได้ชุดแต่งนะก็ก่อนจะกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีผมมะยูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ